ไม่ไหวละร้อน และในที่สุดก็มาถึงนะครับหนึ่งในรองเท้าที่ดีที่สุดใหม่ที่สุดของแบรนด์ 361 วันนี้นะครับ ก็คือ JOKER 2 ซึ่งถ้าทุกคนเห็นอาจจะงงนะว่าทำไมแบบ เอ้ย ผมทำไมถึงได้มาทำแบบ live stream หรือสตูดิโออะไรแบบนี้ เพราะทั้งนั้นที่ผมมาในมุมของทำ run clothing brand มาใช่ไหม แต่ทุกคนน่าจะเห็นว่าตอนที่ผมบินไปจีนเนี่ย ผมก็มีโอกาสได้คุยกับพวกแบบ partner นะครับ แล้วก็เราไปเจอว่าจริงๆแล้วเนี่ย 361 เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ยังไม่ได้ถูกโปรโมทมากในบ้านเรา แต่จริงๆแล้วคือมีแบรนด์หลายแบรนด์ติดต่อเรามาเยอะมากนะ3-4 เดือนที่ผ่านมา แต่สาเหตุที่เราเลือกที่จะหยิบ 361 มาเนี่ยให้ทุกคนได้ดูหลักๆเลยนะ มีอยู่ประมาณ 2 เหตุผลหลักๆ เหตุผลแรกนะครับก็คือรองเท้าราคาเข้าถึงง่ายมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นรองเท้า Signature Shoe ก่อนที่จะเป็นรุ่นนี้นะ มีรุ่น JOKER 1 SE ตัวนี้นะครับ ราคาช่วงนี้อยู่ไม่ถึง 2,500 เป็นหนึ่งในรองเท้าที่ตัวท็อปของเขาเลยนะ เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมา แม้แต่นิโคลาโจคิกก็ใส่คู่นี้ที่ได้แชมป์ไปเมื่อ 2-3 ปีก่อน ซึ่งจริงๆ ในราคาถูกเนี่ยมันมีเรื่องของ performance เข้ามาด้วย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าโจ๊กเกอร์หรือแม้แต่อารอนกอร์ดอนเองเขาคงไม่มาเลือกใส่รองเท้าจีนเดาๆแน่นอนถูกไหมถ้าคุณภาพมันไม่ดี และนี่แหละครับก็คือสาเหตุแรกหลักๆ เลยนะครับส่วนที่2นะครับก็คือรองเท้ามีให้ครบทุกตำแหน่ง คือนอกจากที่จะเป็น center power แม้แต่การ์ดเอง หรือว่าแบบตัว shooting guard small forward มีรองเท้าให้เลือกครบทุกสไตล์เลย ซึ่งนอกจากรองเท้าที่มี signature shoe ของนักบาส NBA back up แล้วเนี่ยยังมีรองเท้า high performance แบบพวก Big Three แบบพวกนี้ด้วยนะ ซึ่งไม่ได้มีผู้เล่นนะครับเป็นตัวชูแต่เขาชูในเรื่อง performance เลย เอาพูดง่ายๆตัวนี้คล้ายๆพวก GD Cut เลยแล้วกัน แล้วก็มีสีพิเศษด้วยนะ แบบสีสปองบ๊อบอะไรเงี้ยแล้วราคาเขาไม่ได้ปรับเพิ่มเลย ซึ่ง 2 เหตุผลนี้แหละที่ผมมองว่าน้องๆนะครับโดยเฉพาะน้องๆต่างจังหวัดแบบพวกเราเนี่ยเหมาะที่จะซื้อไปใช้ ซึ่งนอกจากในเรื่อง performance แล้วก็สีพิเศษที่มีนะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของระบบที่ทนปูน ซึ่งตัวที่ทนปูนเนี่ยทุกคนมันคือ Big T รุ่นทีมนะครับราคาไม่ถึง 900 บาท อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น แล้วก็เป็นรองเท้าที่เบาและระบายอากาศได้ดีด้วย ฟังก์ชันอาจจะไม่ได้ครบเท่าตัวท็อปทุกคน get ไหมแต่ผมบอกเลยว่ามันสู้ราคารองเท้าตะวันตกราคา 2-3 พันได้เลยนะสำหรับตัวทีมอย่าลืมไปดูได้ แต่ตอนนี้กลับมาที่ตรงนี้ คู่นี้ทุกคนเป็นรองเท้าที่เรียกได้เลยว่าดีที่สุดตอนนี้และนิโคลาโจคิกก็ใส่คู่นี้อยู่นะครับ ก็คือ JOKER Low 2 ซึ่งถ้าจะให้พูดคู่นี้นะครับ Low อย่างเดียวคงไม่พอ แม่งน่าจะมี High มาด้วยวะมีไหมเค มี High ให้ด้วยนี้สิวะหัวแถว งั้นมาดูเลยว่าจริง ๆ แล้วผมรู้สึกไงกับ first impression ของคู่นี้ มีอีกเหรอ ทุกคนมี AG6 ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยของ Aaron Gordon แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยว ใครอยากได้คอมเมนต์ติดตามคลิปหน้านะซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กับ 2 สีนะครับ สีที่เป็นสี signature ของเขาเลยสีโจ๊กเกอร์นะครับ สีม่วงคู่นี้ คู่นี้เนี่ยมาด้วยตัว high นะครับ แต่ไม่รู้จะหัวแถวไงนะผมมีตัว low มาด้วย <laughs> สำหรับสีนี้งั้นเดี๋ยวผมพูดถึงสีกันนี้ก่อนตัวนี้นะครับเป็นตัว high แล้วก็ตัว low เทียบกันเลย ซึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าใครเป็น center ชอบใส่ high ก็ไปใส่คู่นี้ได้นะครับ แล้วก็ตัว low นี้ก็มาพร้อมกันเลย สิ่งที่แตกต่างระหว่างตัว low กับตัว high เท่าที่ผมดูนะ ตัว low จะมีลิ้นหรือส้นตรงนี้ที่สูงกว่าตัว high นะครับ high เนี่ยจะมาสูงก็จริงตรงข้างๆนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะต่ำนิดนึงสองคู่นี้เนี่ยไซส์ไม่เท่ากันนะครับรุ่นคู่นี้จะคู่ 10 นะครับ อาจจะดูแบบแตกต่างนิดหน่อย ส่วนอื่นๆนะครับ ในเรื่องของงานตัดเย็บนะครับ ตัวนี้เป็นหนังเหมือนกันเลย แล้วก็มีการเย็บบริเวณตรงนี้ เดี๋ยวไม่มั่นใจว่าจะระบายอากาศดีไหมเดี๋ยวอาจจะต้องลองใส่ดูนะครับ แล้วก็เชือกผมชอบเลย เชือกตัวนี้เป็นเชือกที่เส้นใหญ่ ถ้าเทียบกันกับรองเท้าทั่วไป ถ้าใช้เชือกที่เส้นบางนะครับ จะมีปัญหาเรื่องการรัดบางทีมันอาจจะไม่ค่อยแน่น การมีเชือกใหญ่เนี่ยมันจะฟินมากๆเลย ซึ่งถ้าเทียบกันกับตัว Joker One นะครับ Joker One ก็ยังเป็นเชือกหนาขึ้นมานะครับ แต่อันนี้หนาขึ้นมาอีก แล้วก็ตัว Joker One เนี่ยเขาจะมีรูร้อยเชือกที่เป็นตรง แต่ตัวนี้จะไขว้ทำได้ดีมากเลยเห็นไหมเนี่ยจะไขว้นะครับ ซึ่งแน่นอนตัวนี้ไม่ต้องใส่ก็รู้กระชับกว่าแน่นอน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเชือกใหญ่แบบนี้ขนๆแบบนี้เขามีเชือกธรรมดาแถมมาให้ด้วยดีมากๆเลย วัสดุนี่ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าหมดเลย แล้วก็มีการตัดเย็บด้วย เชื่อมโยงระหว่างหนังนะครับกับตัวผ้า ผมแอบกังวลว่าอาจจะร้อนไหม แต่ต้องลองใส่ดูนะครับว่าจะระบายอากาศดีหรือเปล่า ส่วนพื้นนะครับ พื้นถ้าเทียบกันระหว่าง Joker 1 กับ Joker 2 ตัวนี้ Joker 1 นะครับสีสปองบ๊อบจะเป็นพื้นแบบนี้เลย จะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเท่าไหร่ แต่ตัวนี้พื้นจะมาในแนวแบบว่ามี multi texture นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าร่องของตัวนี้จะถี่แล้วก็ลึกกว่า แล้วก็นอกจากพื้นตรงนี้เนี่ยบริเวณแถวนี้ก็ยังมี traction ที่ปีนขึ้นมาด้วยนะครับ เหมาะสำหรับสายที่เป็นแบบสาย cross ด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่า Joker 1 หรือ Joker 2 เนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเป็นรองเท้าที่เป็น center จ๋าไม่ใช่ ตัว low เนี่ยดูออกเลยนะว่าแบบมีการโค้งแบบนี้สามารถใส่แล้วก็แบบการ์ดน่าจะชอบนะครับชิงจังหวะได้เลยสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมชอบคู่นี้มากกว่าว่ะคู่นี้เนี่ยเป็นสีครีมนะครับครีมชมพูเงินนะซึ่งผมว่าตัวนี้สีมันจะเป็นสีออกสีลายไม้นะแต่อย่างที่บอกนะ Joker One เนี่ยตัวสีที่เป็นสีพิเศษนะครับเขาจะใช้ texture ที่ไม่เหมือนกันเลย เพื่อสร้าง story ของแต่ละสี ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สีผ้าวัสดุตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันตัวนี้จะเป็น mesh นะครับแต่บริเวณของตัวสีตัวนี้จะเป็นเหมือนลายไม้นะเหมือนไม้อัด แล้วบริเวณด้านหลังนี้ที่เป็น TPU ก็เป็นลายไม้ดูดิ ตรงนี้ นะครับดูดีเลยทนไม่ไหวแล้วลองใส่ดูดีกว่า ผมใส่ 41 นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่าตัวนี้ตรงไซส์ไหม ตัวนี้ 41 จะเป็น โอ้ ทุกคนตรงนี้มีลิ้นด้วยนะครับ เขียนว่าแชมเปญป้ายดามาร์กเย็บอยู่ในตัว sole เลยโหดูดีมาก 1995 นะครับ ตรงนี้เขียนไว้ว่า 15% นิโคลาโจคิเทมาก premium quality ตัวนี้มีไหม ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นแค่โลโก้ แสดงว่าตัวนี้เป็นสีพิเศษทุกคน ซึ่งหลังจากที่ผมไป research ดูนะครับ ตัว cushioning เนี่ยจะเป็น Quick Light นะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่งมานะครับ Quick Light เนี่ยเขาจะชูในเรื่องของการดีดแล้วก็เด้ง support ในบริเวณที่เป็นปลายเท้าแล้วก็ส้นเท้านะครับ ซึ่งตัวนี้โครงสร้างของมันนะครับจะใช้เป็น TPU เต็มแผ่นเลยนะครับบริเวณตรงฝ่าเท้านะครับ แล้วก็ยังจะมีตัว TPU ที่อยู่ตรงกลางนะครับที่เชื่อมโยงมีการดีดแล้วก็เด้งได้ด้วย จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะว่าจะต้องมีคาร์บอนเสมอไป เพราะจริงๆคาร์บอนเนี่ยมันอาจจะทำให้ความรู้สึกของรองเท้าเนี่ยมันดูกระด้างไปนะครับ แต่ตัวนี้เขาก็ใช้เลือกใช้เป็น TPU ก็ไม่ได้แย่ ในเรื่องของการผูกเชือกเนี่ยเขาใช้ structure แบบไหนนะครับ New Racing Structure พวกนี้จะใช้ในการผูกเชือกในลักษณะที่เป็น 2 แถวนะครับ เพื่อให้มีการอัปเกรดของโครงสร้างในการบีบรัดหน้าเท้านะครับ เหมาะสำหรับคนที่เท้ากว้างนะครับ แล้วก็เรื่องของดีไซน์ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ โอเค แต่อย่างที่บอกนะ ผมไม่ใช่ sneaker reviewer ที่แบบจะมารู้เรื่องโครงสร้างหาเหวอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าลองใส่กันเลยดีกว่าอ้อทุกคนแต่ผมลืมบอกไปนะครับ การที่รองเท้าจะดีได้ขนาดไหน ถ้าถุงเท้ามันห่วย ถุงเท้ามันลื่น ผมบอกเลยไม่สามารถดึงศักยภาพของรองเท้าออกมาได้แน่นอน ผมให้แค่ 50%เท่านั้น ฉะนั้นวันนี้นะครับ เหมือนเดิม Hoop Life Everyday Sock นะครับ ก็คือถุงเท้าที่เราเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองไปดูได้นะครับ ในตะกร้า ตอนนี้เรามี promo code เดี๋ยวใส่ไว้นะครับเผื่อใครอยาก test อันนี้ผมผูกแบบไม่ได้แน่นมากนะ แต่เชือกมันเหนียวมากเลย โอ้ ฟินเลยว่ะ ปัญหาของทุกคนที่ดูอยู่แล้วอาจจะกังวลนะว่าฉันควรใส่เพิ่มไซส์ไหมหรือว่าลดไซส์ วันนี้ผมก็เลยลองสั่ง 8.5 กับ 8 US มาดูนะครับ ปกติผมใส่ 41 Nike ผมใส่ 8.5 แต่คู่นี้ผมใส่ 8 นะครับ ใส่ 8 นี่พอดีเลย เดี๋ยวผมจะลองใส่ 8.5 ดูสำหรับข้อ high นะ ข้างหนึ่งผมใส่ low ข้างหนึ่งใส่ high มาเดี๋ยวมาดูกันว่า 8.5 มันจะหลวมขนาดไหน โอ้ แต่อีกอันหนึ่งที่ผมเจอทุกคน สามารถที่จะเปิดลิ้นของรองเท้าได้กว้างและง่ายกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแบบยากๆหน่อย เฮ้ยก็ไม่ได้หลวมมากนะทุกคน ถ้าใครเท้าบานนะครับ แล้วก็ชอบใส่เหลือๆหน่อยนะครับ ผมว่าตัวนี้โอเคเลย 8.5 นะครับ แต่ผมจะชอบใส่พอดีมากกว่า มันจะแบบเต็มพอดีเลย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเรามา test traction หน่อย เหมือนกันเลย แต่ข้อ high ตัวนี้รู้สึกเลยว่ามันมีตะขอเกี่ยวเอ็นร้อยหวายกับส้นเราไว้นะครับ บริเวณตรงนี้ผมรู้สึกเลยมีแน่นอน เนี่ยมันมีฟองน้ำที่ล็อกนะครับ แต่ตัว low ก็มีแต่ไม่ได้ feel มาก แต่ตัว high มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันล็อกข้อเท้ามาเยอะก็ได้ feel มันดีมากๆเลย แล้วก็เรื่องความสูงสำหรับคนที่กังวลนะ ผมรู้สึกเลยว่า 2 คู่นี้สูงเท่ากัน วัสดุด้านในผมว่าตัวเดียวกันเลยก็คือ เดี๋ยวลงไป test ดีกว่า โอเค อันนี้มา feedback หลังจากที่ใส่ Joker 2 ทั้ง Low แล้วก็ High นะมาแต่ก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราเคยใส่ตัว Joker 1 ตัว SE ไปแล้ว ซึ่งก็คือคู่นี้ ตอนนั้นผมใส่ไปที่เป็น costume เจ๊หงนะไปเล่นแล้วก็ใส่ตัวนี้เป็นสีแพทริก ซึ่งสิ่งที่แตกต่างเลยคือตัวระบบข้างในเนี่ย ตัว Joker 1 อ่ะอาจจะยังไม่ได้รู้สึก support ดีเท่า Joker 2 ตัว Joker 2 อ่ะด้านใน TPU มันจะมีความรู้สึกที่มันเด้งตรงปลายเท้า แล้วก็เด้งตรงส้นเท้าด้วย ซึ่งอาจจะไม่ได้เด้งเบอร์แบบระบบที่มันเด้งมากๆเหมือนของพวกดีนิงนะ อันนั้นมันก็จะเด้งเกินไป แต่อันนี้มันจะเด้งกำลังดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกยวบจนเกินไป ซึ่งจากความรู้สึกเนี่ยตัว2เนี่ยพัฒนาค่อนข้างเยอะนะอย่างมีนัยสำคัญเลยถ้าเทียบกับตัวหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกในเรื่องรองเท้าที่มันไม่ใช่รองเท้า center แล้วอ่ะคือมันเป็นความรู้สึกของรองเท้าที่เป็นรองเท้าบาสที่เป็น all round มากกว่าที่เป็นแค่เฮ้ยมันเป็นรองเท้านิโคลาโจคิกมันต้องเป็นรองเท้า center เท่านั้นไม่ใช่ละโอเคงั้นเดี๋ยวผมมาให้คะแนนตัว traction cushion แล้วก็ support เลยดีกว่า ตอนนี้ถ้าเป็น cushion เลยสิ่งที่ผมรู้สึกนะ คือไม่ว่าจะเป็นตัว low หรือตัว high cushion ด้านในผมรู้สึกว่าด้านในฟองน้ำมันทำมาได้แบบฟินมากๆ คือไม่ได้แค่หนาหรือแน่นอย่างเดียว แต่มันแบบคือมันเว้ารับไปกับตัวหน้าเท้า ส่วน support ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับ มีรู้สึกว่ามันเด้งทั้งปลายเท้าแล้วก็ตรงส้นเท้าด้วย อาจจะไม่ได้เบอร์เยอะมากๆนะ แต่ผมว่ามันโอเคในระดับแบบดีเลย โดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยผมเชื่อเลยว่าแบบตัวนี้จะช่วย support ได้ดีกว่า Joker 1แน่นอน traction เนี่ยอาจจะยังไม่เคยลองกับพื้นที่มันอมฝุ่นมากๆนะเลยอาจจะยังตอบเพื่อนๆไม่ได้ แต่ตอนนี้ที่รู้เลยคือไม่ได้หนึบเบอร์แบบไค Speed 1ที่แบบหนึบแล้วสะท้านเข่าอ่ะไม่ใช่นะครับหนึบกำลังดี ซึ่งภาพรวมของรองเท้าคู่นี้ผมให้ประมาณสัก 8.7 8.9 9 ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ ซึ่งสิ่งที่ผมขอหักไปก่อนนี่ก็คือในเรื่องของค่าพรีเมียมนะอย่างที่บอกว่ารองเท้าเปิดตัวใหม่มันอาจจะแบบยังราคาแรงอยู่นิดนึง ซึ่งในเว็บตอนนี้ Official นะครับ เป็นเงินดอลลาร์น่าอยู่ประมาณ 160 เหรียญ น่าจะประมาณ 4,500 4,300 ได้เลยตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ภาพรวม แต่ต่อให้ผมจะให้ 9 เต็ม 10 นะ แต่ในเรื่องของดีไซน์แล้วก็เรื่อง story ของตัวรองเท้าวัสดุที่ให้เนี่ยผมให้แบบ 9.5 เต็ม 10 ได้เลย อย่างที่ผมบอกนะ 361 มันเป็นรองเท้าที่เขาไม่กักในเรื่องวัสดุ material สี พวกเนี้ยเขาจะจัดเต็มมาให้หมดเลย story ของรองเท้ามันจะไม่ได้เปลี่ยนแค่สี เข้าใจไหมมันเปลี่ยนแบบวัสดุ story ของแต่ละตัวคุ้มค่าต่อการเก็บมาก โดยเฉพาะอย่างเนี้ยทุกคนดูดิ เนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวสีอย่างเดียวนะเขายังเปลี่ยนเนื้อวัสดุให้เข้ากับคอนเซปต์ของงานที่เขา collab หรือว่าเป็น story ด้วย อย่างที่ทุกคนเห็นเขาใช้ตัวเย็บพวกเนี้ยเหมือนอานม้าเนี่ยในโจ๊กเกอร์2ก็มี เพราะว่าตัวนี้เขาต้องการที่จะสื่อถึง background ของโจ๊กเกอร์ใช่ไหมที่เป็นม้า ใครสนใจก็อย่าลืมไปดูได้ที่ตะกร้า แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับตัวช่องทาง คือตรงนี้มันเป็นโซนของออฟฟิศเรานะครับที่อยู่หน้ามอขอนะครับถ้าใครผ่านมาแถวนี้เผื่อแวะมาถ่ายรูปได้ จริงๆแล้วเนี่ยพวกเรานะครับ HoopLife เนี่ยกำลังจะทำการก่อสร้างนะครับ renovate ตึกออฟฟิศเราให้เป็น multi experience store ไอ้คำว่า multi experience store เนี่ยหมายความว่าคือเราไม่ได้เปิดหน้าร้านเพื่อขายเสื้อผ้านะ อันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่ง คือแต่เราจะมีทั้งสตูดิโอที่รับผลิตเสื้อ มีสตูดิโอ ที่เป็นขายกาแฟ มีสตูดิโอที่เป็น exhibition โชว์ ขายหนังสือ ขายพวกอุปกรณ์ ขายรองเท้า ขายทุกอย่างนะครับ ที่เป็นไลฟ์สไตล์นะครับ ชื่อ Hoop City มาดูนี่ แล้วก็นอกเหนือจากร้านตัวนี้เราก็จะมีทำพวกผนังใหญ่ๆแบบนั้นไว้ ตัวนี้น่าจะประมาณ 2-3 ชั้นนะครับ ภาพเนี่ยน่าจะสูงประมาณ 10 กว่าเมตร ประมาณ 10 เมตรนะรูปเลบรอนกับเคอรี่ตรงนั้น แล้วก็จะมีไคลี่ แล้วก็จอแดนโคบี้อยู่หลังตึกใช่ไหม มีไคลี่อยู่หน้าปากซอยนะครับ ซึ่งถ้าใครมาในโซนนี้นะ ตรงนี้นะครับ ก็คือหน้ามอขอนแก่นนะครับ แล้วก็เราทำหน้าร้านเสร็จเดี๋ยวเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะรีบแจ้งให้ทราบ น่าจะช่วงกลางปี แล้วก็จะมีคาเฟ่ NBA ให้ดู เปิดทีวีจอใหญ่ เครื่องเสียงดีๆนะครับ แล้วก็เย็นๆก็อาจจะมีดื่มๆกันหน่อยนิดหน่อยนะมีเบียร์คราฟมีอะไรด้วยก็ เดี๋ยวไว้ถ้าทุกคนสนใจอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศของพวกเราก็อย่าลืมนะครับเรียนเชิญ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับ